ขอให้หงคมเปนัขอให้งมีตังให้พี่นยแทีสคัือเป็นกาถ่ายรูปถ่ายงานเอะทเ๋ะมอไม่เห็นนอะพูดทีนึงพูดยากเสาขให้หงคงเปลี่ยนท่าถ่ายรูปบ้างยากายากอ่ะ ไว้ขอคงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเฮ้ยเขาใส่เพิ่มทั้งแเซนแล้วนะวันเนี้ยฮะไม่ต่อแล้วก็ยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นขอให้นาตาดีขึ้นแต่ว่ายูเวมอนนั้นพ่อมาเฮ้ยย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 ่ากยนยยยยย่ย้ยย้ยยยย ขอขอขอคงแข็งเฮ้ยไม่เกินไม่มีโรคไผใกล้เจ็บนะใกอยู่เป็นเอฟีที่น่ารักของพี่ๆน้องๆกันต่อไปจะใครต่อว่วกำลังกินเลยออ่ะโยยาา อะไรใหญ่ยาวเนี่ยมีความสมบูรมากครับครับร่ำรวยร่ำรวยครับครับพี่ม่อนไอพี่ม่อนดำอยู่แล้วอ่ะมันดำไปใหญ่เลยอ่ะมันย้อนแสงขอริเบกด่วนลำตำแข็งแรงมั่นคงคือครับสุขภาพแข็งแรงรวยมั่นคงเอ๊ะ เจ้ากันมาหรือเปล่าาอันนี้อันนี้ใครก่อนขอให้แฮงๆมีความสุขหล่อหล่อน่ารักเป็นนิตตลอดไปก็ขอให้พี่พอมนะครับลเลยปทางการอ่ะมนๆนะเตรียแสดงการเลยนายกผู้นี้ขอสอบชอกล้างขอให้อมนะครับรวยๆขอนะกเ๋ออภวิปาคนสวยแล้วแล้ว พยายามอยู่อันนี้พยายามแล้วกำลังคิดกำังคความที่ไี่อคอามากค่ะา